นั่งรถไฟจากจีนลาวแล้วก็นั่งรถเข้ามาในไทยนะคะ วิธีการก็คือเราก็ซื้อตั๋วที่จีนก่อนเนาะ จากนั้นเนี่ยก็นั่งที่จีนค่ะ แล้วก็เข้าด่านตม.จีนเสร็จปุ๊บขึ้นมานั่งรถคันเดิม แล้วก็ ลงไปเพื่อเข้าด่านตม.ลาวนะคะ จากนั้นเราก็มาถึงแล้วค่ะ สถานีรถไฟลาวจีนตรงนี้เลย โดยที่จะมีป้ายบอกตารางเวลานะคะ ว่าขบวนที่เท่าไหร่จากที่ไหนมาที่ไหนถึงเวลาเท่าไหร่นะคะ โดยที่จะมีทั้งภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษเนาะ อย่างอันนี้เนี่ยมันได้เปลี่ยนเป็นภาษาจีนไปนะคะ เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็เดินตามคนเขาเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในสถานีของรถไฟลาวจีนนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะหารถต่อไปยังไทยนั่นเองค่ะ เราก็เดินมาเรื่อยๆตรงนี้เลยนะคะ เดินเข้าภายในตัวสถานีเนาะ แล้วก็เดินออกมาเราก็จะเห็นว่ามีรถจอดอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ เขาก็จะมีปลายทางต่างๆเนาะ เราก็ดูว่าเราจะขึ้นรถที่ไหนนะคะ อย่างอันนี้เราจะออกด่านเนาะ เราก็ไป สะพานมิตรภาพชายแดนไทยลาวที่1นะคะ เราก็ขึ้นรถบัสได้เลย โดยราคานะคะอยู่ที่คนละ 30,000 กีบเนาะ ซึ่งเมื่อเรานั่งไปเนี่ยเราก็จะเห็นตัวของสถานีรถไฟลาวจีนนะคะ ที่อยู่ห่างไกลออกไปนิดหน่อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมาส่งเราตรงนี้เลยค่ะ สถานีท่าแล้ง เพื่อที่จะปั๊มพาสปอร์ตออกจากลาวนั่นเองค่ะ โดยจะมีตู้ต่างๆเรียงตรงนี้ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็แค่ยื่นพาสปอร์ตเนาะ แล้วก็ส่งใบที่เรากรอกวันที่เราออกจากลาวให้เขานะคะ เพื่อที่เขาจะได้ปั๊มที่พาสปอร์ตของเราเนาะ เมื่อทำเสร็จเนี่ยเราก็ไป ซื้อตั๋วขึ้นรถบัสนะคะ จาก ท่าแล้งของลาวเนาะ เพื่อที่จะไปในด่านของไทยสะพานมิตรภาพไทยลาวที่1นั่นเองค่ะ โดยที่เขาจะมีรถบัสแต่ละเบอร์เนาะให้เราขึ้นไปในทุกๆชั่วโมงเลย ซึ่งเร็วมากเลยนะคะ คนไม่เต็มรถก็ออกนะคะ ก็คือมาถึงปุ๊บแล้วก็ได้ออกปั๊บเลย แล้วเราก็ข้ามสะพานชมวิวแบบนี้เลยค่ะ เมื่อข้ามไปถึงนะคะ เราก็ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาต่อแถวตรงนี้นะคะ โดยตรงนี้จะเป็นอาคารผู้โดยสารขาเข้าเนาะ ซึ่งเราจะเข้าไปข้างในเพื่อใช้ พาสปอร์ตในการ ปั๊มเข้าประเทศนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ถึงแล้วค่ะ หนองคายบ้านเรา ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ